เลยขอโดบก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวผมไม่มีพลังสู้กับพี่ไง
เอ้ยไม่ต้องเอาหน้าอันนี้เขาไม่ได้สปอน หันอะไรหันนี้หันนี้หันนี้
เออว่ะลืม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  นึกว่าเขามีสปอนให้เราไง หือ
กินแล้วหนาวเลยกู เย็นจัดวันนี้ไปกินลูกเดียวหมดเลย
โหยขนลุกเลยว่ะ
ไม่หมดด้วยเหลือหน่อย
โห ไม่เย็นเหรอพี่
สุดจัดประหลัดบอก
ขึ้นสมองเลย
คือสมอง
เฮ้ยพี่วิทยาเขาอยู่ปะวะพี่วิทยา
เรียกดัง
พี่วิทยาอยู่ไหม อยู่หน่อยเหอะเอาจะลดแล้วไปแล้ว ชั่วโมงยังวะ
ห้าที
เออผมวันนี้ผม
ๆพ่อเกษมปีไหนครับ
พ่อเกษมปีสามหกครับ พ่อเกษมแท้ทันปีสามหกครับลูกพี่พี่มนตรี พี่มนตรี สองร้อยลูกพี่ ซองเดิมจากวัดประกันให้ทุกกรณีครับ
ยาขาวยี่
สองพันสาม
เอาไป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 เลยไปเลยหิวแล้วไปเลยพี่วิทยา
ว่าแล้วต้องเรียกเขาดิ
เขาก็พิมพ์มาเลย
เหมือนพี่รู้เหมือนพี่รู้เหมือนพี่รู้อ้าวผมขายอยู่แล้ว
เขารู้ทันว่ะ
เขารู้อยู่แล้ว
พี่จะรู้ว่านิสัยพ่อค้าคนนี้แม่ง
ถ้าเรียกแล้วต้องสะดุ้งแน่นอน
แม่งบ้าๆบอๆไม่ได้คิดเลยหรอก วันต่อวันไม่คิดเยอะนะครับวันต่อวันเอามา
เขาโรยไปเรื่อยเลย
วันต่อวัน
ไม่มีบลูเบอร์รี่
เอาว่าบางคนเนี่ยนะจริงๆไม่ได้ซื้อผมหรอก เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากมาซื้ออยากมาดูความ alert ของผมใช่ป่ะอยากมาดูความ alert พ่อค้าคนอื่นเขาไม่เป็นไงเขาจะแบบว่าเรียบร้อยไอ้นู่นไอ้นี่ใช่ไหม เราแม่งเป็นไม่ได้เดี๋ยวเรียบร้อยอ่ะเข้าใจป่ะ เราไม่ต้องสุดต้องสุดสุดป้ายไปเลยใช่ไหม เอามา มา ปู่แหวนปู่แหวนมาปู่แหวนสวย ให้ดูความสวยของปู่แหวนก่อน
ครับเสีย
ขอบคุณครับพี่วิทยาขอบคุณมากๆลูกพี่นะครับดูแลกันดูแลกันนะครับพ่อค้าเช่นกันเราก็ นิดๆหน่อยๆแบ่งกันครับลูกพี่ครับ นะเหลือทางเดินคนละนิดคนละหน่อยก็ลุยกันเลย ปู่แหวนดอยแม่ปังนะครับนี่ปีสองหนึ่งพปลพิมพ์ อ่าโอเคไว้ก่อนไม่มีปัญหาครับพี่มนตรีไม่มีปัญหาครับ เออ เหรียญนี้เอาสี่ร้อยได้ป่ะ ปู่แหวนนะแท้ทันครับปีลึกสองหนึ่งครับ
ไหนโดน
ปีลึกสองหนึ่งครับ
ไอโฟนสิบห้า Pro Max
เออ
ดูคนตีไม่เอานะ
ฟังดีๆ นะครับ สี่ร้อยลูกพี่ปู่แหวนดอยแม่ปังครับ เอามา นี่ดีกว่ามามาลดราคาแล้วนะใครอยู่ตรงนี้ฟังราคาดีๆเด้อ นะครับ
โอ้โห แล้วมึงไม่
ไพลีพินาศเนี่ยจริงๆเขาขายกันอยู่ สองพัน นะครับพ่อเกษมเขมโกฟังผมดีๆนะ พี่ใครปิดก่อนพี่เอาไปฟังดีๆนะครับเป็นไพลีพินาศ
ร้อย
อะไรวะกูขายแล้ววะสี่ร้อย
จุดทามิ
ผู้แหวน
ปู่แหวนสี่ร้อยครับอันเนี้ยพระดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนพี่จุฑามิตรปิดแล้วนะฟังดีๆครับ พี่กิตไม่ทันลูกพี่พระเนี่ยจริงๆเขาขายกันอยู่ประมาณสัก แปดร้อยบวกลบแล้วกันแต่เราไม่ต้องไปอ้างอิงเราอ้างอิงเฉยๆอ้างอ้างอิงเป็นราคานะ เราให้ดูความสวย
อะไรปู่แหวน
ให้ดูความสวย คติไก่นะครับฟังดีๆครับ ผมเชื่อว่าถูกกว่ามีคนซื้อครับนี่ ไอ้ที่ขายให้เนี่ยสี่ร้อยเนี่ยไม่ใช่ขี้เหร่นะสวยแชมป์เลย เออแต่ขายเอามันครับ นี่ ดูพี่ดูสวยไหม สวยไหม สวยไหม จะกี่ร้อยจะกี่พัน